สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิวสวย
ไหนๆเราคุยเรื่องโซเชียลมีเดียมาเยอะ มีอีกกรณีหนึ่งเนี่ยสองคนนี้เคยเห็นไหม เป็นกรณีที่ ชาวบ้านประชาชนพลเมืองถ่ายคลิปตำรวจไปตั้งด่านตรวจ แล้วน่าสนใจในประเด็นนี้ว่าทั้งข้อกฎหมายข้อเท็จจริงและสิ่งที่พลเมืองเนี่ยควรจะทำหรือไม่ เราไปดูกรณีนี้กัน
เป็น บรรยากาศด่านอยู่ข้างหน้าครับ มีด่านครับ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปชายคนหนึ่งทำการตรวจสอบการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบนถนนทางหลวงของสถานีตำรวจภูธรจอหอจังหวัดนครราชสีมาว่า สามารถทำได้หรือไม่ โดยในคลิปมีการบรรยายข้อกฎหมายรวมถึงพระราชบัญญัติทางหลวงเกี่ยวกับการตั้งด่านตรวจพร้อมทั้งขอดูหนังสือขออนุญาตการตั้งด่าน จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องยกเลิกการตั้งด่านและเก็บของขึ้นรถ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า ตำรวจสามารถตั้งด่านตรวจได้จะต้องมีเหตุการณ์และเหตุผลเพียงพอหรือไม่ตำรวจระดับใดสามารถดำเนินการได้จะต้องมีการแจ้งและขออนุมัติเพื่อสร้างสิ่งกีดขวางทางจราจรจากผู้ใดหรือไม่การที่พลเมืองออกมาใช้โซเชียลมีเดียตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ทำหน้าที่ตามกฎหมายจะส่งผลในทางที่ดีกับสังคมหรือไม่เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
ผมนิดนึงผมเห็นด้วยกับอาจารย์อันนี้ที่อาจารย์บอกว่าสังคมเดี๋ยวนี้มันยกระดับมากขึ้น
เออ
เพราะว่ามันมีการตรวจสอบซึ่งกันและกัน
เออ
มันมีทั้งอันนี้มุมหนึ่งนะที่ประชาชนตรวจสอบตำรวจ
ถูก
เราก็จะเห็นมุมที่ตำรวจตรวจสอบประชาชน
อันนั้นเขาทำตามกฎหมายตามหน้าที่อยู่แล้วเขารักษา
ใช่
เออ
กฎหมาย
แล้วเขาก็มีตำรวจถ่ายคลิปวิดีโอประชาชน
เออ
ประชาชนถ่ายคลิปตำรวจ
อืม
มันก็เป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกันผมว่านี่คือข้อดีของมัน
ผมเนี่ยดีใจ มากๆเลยอย่างที่เมื่อกี้จะแยกกับคุณพูดเนี่ยนะ ผมเนี่ยใฝ่ฝันมานาน ผมเคยไปต่างประเทศจำไม่ได้แล้วประเทศไหน ที่พลเมืองเนี่ยสามารถที่จะเล่นงานเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกฎหมายได้ว่าคุณไม่ทำตามกฎหมายคุณเกินกฎหมายหรือคุณหย่อนยาน
อืม
เออ
และถ้ากระทำความผิดเช่นขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนรถคนอื่นเขา
เออ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ประชาชนจับเลย
อืม
แล้วไปส่งตำรวจอีกคนหนึ่ง
เออ
บอกว่าเนี่ยคุณต้องเอาไปดำเนินคดีเพราะว่ากระทำความผิด เพราะฉะนั้น ผมเห็นเนี่ยแล้วผมนึกแหมเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีพลเมืองเนี่ยที่ช่วยกันกวดขันเจ้าหน้าที่ที่ต้องรักษากฎหมายให้เป็นไปตามกฎหมาย ถ้าไม่ถูกเมื่อไหร่ถูกเล่นงานโดยประชาชนมันจะยันกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
อืม ดีอาจารย์กินเหล้าแล้วไปเบ่งในร้านเขาเนี่ยเดี๋ยวนี้เพิ่งก็มีคลิปจะมาจับลิขสิทธิ์เพิ่งก็ถ่าย ผมว่ามันถ่วงดุลกันดีมากเลย
สมัยนี้กล้องมันมีทุกที่กล้องมันมีเยอะไปหมดนะผมว่าดี
โอ้สุดยอดเลยนะเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันจะทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นใช่ไหม
อ่าแล้ว
อ้าวถ้างั้นไปดูหน่อยว่าคลิปที่เขาถ่ายเมื่อสักครู่จริงๆมันยาว
อ่า
ผมได้มายาวเราลองตัดดูว่าบางช่วงบางตอนที่เขาพูดเนี่ย ไอ้คนที่ถ่ายเนี่ยนะคนที่มาเล่นงานตำรวจเนี่ยนะดูเหมือนจะพอรู้เรื่องกฎหมายอยู่ด้วยนะ
อ่าอ่า
ลูกศิษย์อาจารย์วันชัยหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าฟังแล้วเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าถูกหมด
อ่า
เดี๋ยวดูกันแล้วอาจารย์ช่วยบอกหน่อยว่า
ครับ
จริงๆแล้วไอ้การตั้งจุดตรวจ ตั้งด่านจุดสกัดแหมชอบพูดว่าจุดสกัดอะไรพวกนี้นะมันทำได้จริงๆตามอำเภอใจของตำรวจหรือต้องมีเงื่อนไขใด
นะ อ่า ครับ
ไปดูคลิปนี้อีกที
ครับ
บรรยากาศด้านอยู่ข้างหน้าครับ มีด้านครับ
เอกครับพี่มาจากไหนครับพี่
ครับ
มาจากไหนกันครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย
ฮะจะไปหนองบัวลำพูครับ
อ๋อ ขออนุญาตดูในรถหน่อย มีอะไรคือ พี่มองดูใกล้ๆด้วย พี่มองดูใกล้ๆด้วยไม่มีอะไรหรอกครับไม่พี่อย่าไม่ถ้าอย่าไปค้นถ้าค้นอยู่คนเดียวอย่าไปค้น ไปยืนมองใกล้ๆด้วย
เราจาภาษาชาวบ้านครับ มาถึงด่านโคราชเป็นด่านแรก ก็ถือว่ามือนี้หากินลำบากถึงมาพ่อด่านอ้าวคนเลยครับสี่คนรถผมเชิญเลยครับมาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ สี่คนรถผมครับ ที่นี่
ขออนุญาตคนดีๆ
สิ่งที่ผมจะต้องถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าท่านได้เฮ็ดตามมาตรา38ของพระราชบัญญัติทางหลวงหรือไม่ นี่ใบขับขี่ผมครับใบขับขี่ผมเพราะฉะนั้นใบขับขี่ผมท่านต้องมีใบอนุญาตในการตั้งด่านครับ ผมจะขอดูใบอนุญาตในการตั้งด่านเชิญตัวเลยครับเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากด่านจอหอ รายการตั้งด่านพรบของพระราชบัญญัติทางหลวง พระราชบัญญัติทางหลวงเนี่ย มาตรา3ห้ามมิให้ผู้ใด ตั้งแขวน วาง หรือกระทำการใดๆเป็นลักษณะกีดขวางเป็นลักษณะกีดขวางการจราจรหรือทำอันตรายแก่ยานพาหนะ อ้าวเช่นเห็นสิ พอผมมาปุ๊บสิค้นรถผม สิค้นรถผมครับเจอของแท้อ้าวค้นเลยครับ
เราขออนุญาตก่อนพี่เขาไม่ได้ว่าค้นอะไร
เอาเลยครับได้แล้วครับ
น้องต้องขออนุญาตก่อนแล้ว น้องต้องขออนุญาตก่อนแล้ว
เอาเลยครับค้น ที่จริงเนี่ยในการตรวจค้นอันดับแรกต้องให้ผมแสดงตนก่อนพอผมจอดรถปุ๊บสิมาค้นรถผมเลย ข
พี่อย่าไปค้นครับน้องเราไม่ขออนุญาต
ออนุญาตผมแล้วขออนุญาต
พี่นะข้ามที่ว่าผมไม่ทักทายแล้วก็ไม่ขออนุญาตใช่ไหมแต่ผมขออนุญาตพี่ครับผมขออนุญาตจอดรถนะครับ
นี่แหละที่นี่ในการตั้งด่านใบอนุญาตนี่ต้องพกผ้าติดตัวเสมอถ้าใบอนุญาต พกผ้าที่นี่ท่านจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านต้องมีก็คือใบขออนุญาตตั้งด่านจาก กรมทางหลวง แฝงผู้อำนวยการทางหลวงครับการตั้งด่านในเขตทางหลวงทางหลวงมีอยู่6ประเภทถนนมีอยู่6ประเภทถนนที่1ถนนหลวงแผ่นดินทางหลวงแผ่นดินอันที่2ทางหลวงชนบท อันที่3ทางหลวงพิเศษอันที่4ทางหลวงเทศบาลทางหลวง สุขาภิบาลและทางหลวงสัมปทานเพราะฉะนั้นบุคคลใด ที่ตั้งด่านอยู่ในเขตทางหลวงแผ่นดินจะต้องขออนุญาตตามกฎหมายมาตรา38ต่อทางหลวงเท่านั้นครับ ท่านขออนุญาตจากผู้กำกับได้ครับแต่ว่าทางหลวงในเมื่อเป็นทางหลวงของแผ่นดินท่านบ่สามารถตั้งโดยพลการได้ผมจะพาน้ำเบิงสิ่งกีดขวางมาเลยครับตามผมมาครับ ไประยะมันต้องอันดับแรกเลยก็ต้องมี จะต้องมีอย่างครับมีป้ายชัดเจนถ้ามีป้ายชัดเจนแล้วอันต่อมาระยะทาง150 เมตร ต้องมีระยะทาง150 เมตรครับ ระยะทาง150อ้าวเริ่มปล่อยเอามาเบิ่งทางนี้เริ่มปล่อยไปแล้ว เริ่มปล่อยไปแล้วเอาตามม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 าเริ่มปล่อยไปแล้วเอาไปแล้วไปแล้วแต่ว่ามือนี้สิเป็นหลักฐานในการเอาไปยื่นต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพราะว่าถือว่าการเป็นว่างสิ่งของกีดขวางผิดตามมาตรา 38 พระราชบัญญัติทางหลวงที่ผ่านมาบ่เคยผู้ใดเอามาใส่บ่มีผู้ใดเอามาใส่ประชาชนบ่รู้เรื่องเลย ประชาชนก็ก้มหน้ารับกรรมไปแต่ว่ามื้อนี้เฮาต้องเอากฎหมายพระราชบัญญัติทางหลวงขึ้นมาใส่ ถ้าเฮาบ่เอาขึ้นมาใส่เพิ่นอยากเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดถ้าตั้งจุดสกัดว่าไปบ่เป็นหยังจุดสกัดถึงสิจุดหยังกะสร้างมันจะต้องขออนุญาตจาก ผู้อำนวยการทางหลวงคือเก่า ไม่ได้ขอไปน้ำตอกซอกซ้อยก็ต้องขออนุญาตคือเก่าเบิ่งบรรยากาศเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศทั้งนี้ เบิ่งบรรยากาศทั้งนี้ครับ ในการตั้งด่าน ร้อยตำรวจโทตั้งก็ได้จะต้องตั้งร้อยตำรวจเอกที่ได้อบรมตั้งแต่สัญญาบัตรขึ้นไปอันนี้มีร้อยตำรวจโทอยู่ผู้เดียว ร้อยตำรวจโทอยู่ผู้เดียวหลักฐานชัดเจน การตั้งด่านต้องมีสัญญาบัตรคำว่าสัญญาบัตรนี่ต้องได้ผ่านการอบรม มีร้อยตำรวจโทอยู่ผู้เดียวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องถึงคู่อังคณาต้องยื่น ต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สอบสวนเป็นกรณีอีก ยื่นอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด่านที่ถูกบ่ถูกท่านก็ว่าไปผมก็มีสิทธิ์ตรวจสอบย้อนหลังของท่านกลับไปคือกัน เขาต้องมาเบิ่งน้ำกันครับเนี่ย เชิญเลยครับมาเลยครับ ผมไม่ได้กดดันเจ้าหน้าที่ถ้าเฮ็ดถูกเฮ็ดไปครับแต่ว่าเพียงเลยว่าผมก็อยากเบิ่งกันการปฏิบัติงานการปฏิบัติหน้าที่มันเป็นยังไง ที่จริงอยากไปเก็บซอยอยู่อยากไปเก็บซอย เบิ้งจนกว่าสิเลิกคนละเพราะไปใช้ละอยู่นี่ละ
อ้าวตอนท้ายเนี่ยเห็นว่าตำรวจเก็บเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
โอ้เก็บกลวยเก็บด่านเลิกแต่จุดตรวจเลิก
ก็ เลิกทันทีเลย
ตกลงเราขอตำรวจดูใบอนุญาตตั้งด่านได้ด้วยเหรอจ๊ะ
คือ
ผมจะได้ทราบไว้
โดยหลักแล้วเนี่ย
เออเออเออ
เอางี้ก่อนผมอธิบายเรื่องจุดตรวจด่านตรวจแล้วก็จะขอดูหลักฐานได้หรือเปล่า
อ่ะดี ดี
อันดับแรกเรื่องด่านตรวจเคยเห็นด่านไหม ด่านนี่มันอยู่เป็นมาตรฐานเลย
อยู่ประจำ
อยู่ประจำเลย
มีไฟแวบๆมีป้ายหยุดตรวจอยู่
ด่านนี้แปลว่าเป็นมติคณะรัฐมนตรี
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
หรือกอรมนกำหนดไว้เลยว่าด่านนี้เป็นด่านตรวจ ทั้งตรวจสินค้าตรวจอะไรต่อมีอะไรต่างๆทั้งหมด
ตกลงตำรวจระดับที่เราเห็นไปตรวจเองเนี่ยไปอยู่ดีไปตั้งด่านตรวจที่ตั้งด่านไม่ได้
ไม่ได้ต้องเป็นมติคณะรัฐมนตรี
ถ้าเป็นด่านตรวจ
นะ
โอ้
สองจุดตรวจ จุดตรวจนี่จะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้องขออนุญาตจากผู้การจังหวัด และทำได้ภายใน24ชั่วโมงเท่านั้น
เกิน24ชั่วโมงไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องเก็บเลิกแล้วก็และสุดท้ายนั้นเขาเรียกว่าจุดสกัด แปลว่ามันมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนเฉพาะหน้า
ต้องสกัดด่วน
จะ ต้องสกัดด่วนแล้วก็ภารกิจที่มีพฤติการจำเป็นเร่งด่วนนั้นเสร็จสิ้นแล้วต้องเลิก และในการดำเนินการนั้นต้องดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาและที่สำคัญ ต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นสัญญาบัตร ร่วมในการปฏิบัติหน้าที่แต่งเครื่องแบบ
ถ้างั้นสัญญาบัตรเนี่ยมาตั้งด่านเองเลยได้ไหมต้องขอจากใคร
ต้องขอถ้าเป็นจุดตรวจต้องขอจากผู้การจังหวัด
ถ้าเป็นสกัดจุดสกัด
ต้องขอระดับผู้กำกับ
โอ้
หรือผู้ที่รักษาการอยู่ๆจะมาตั้งกลวย 2-3 อันแล้วก็เรียกมอเตอร์ไซค์ แอบแล้วก็ตรวจแอบตรวจไอ้พวกนี้มันจุดเถื่อนจุดสกัดเถื่อนจุดตรวจเถื่อน
อ่ะ
และจุด
เราขอดูใบอนุญาตได้ไหมอาจารย์ว่ามี
ได้โดยหลักแล้วเนี่ยเขากำหนดไว้เลยว่านะคุณเอ๋คุณจะเป็นด่านเป็นจุดเป็นจุดสกัด ต้องติดป้ายให้เห็นว่าหยุดห่าง150แล้วต้องบอกเลยว่า ผู้ที่อนุญาตนั้นเป็นผู้การจังหวัดชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์ และถ้าเป็นผู้กำกับก็ต้องบอกชื่อบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ให้เบอร์โทรศัพท์ด้วย
แล้วก็ได้รับอนุญาตขออนุญาตนั้นเพราะฉะนั้นขอดูได้ทุกอย่างมันต้องโปร่งใสชื่อนามสกุลเครื่องหมายยศตำแหน่งจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไม่ได้โดยเด็ดขาด
เอาอย่างนี้สมมติว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์หรือผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่มีตำรวจสองนายยืนดักโบกเรียกเอาเรียกเข้าข้างทางเงี้ย ผมอันดับแรกเขาขอดูใบอนุญาตขับขี่ผมให้ดูเสร็จผมขอ ดูใบอนุญาตตั้งด่านเขาได้ไหมอาจารย์
ตั้งจุดตรวจ
ตั้งจุดตรวจไม่ได้อ่ะ
ได้ไหม แต่ว่าขอดูได้ไหมได้ผม
ผมขอดูได้ไหม
คือ
ก็ว่าน่าจะได้
ป่าผมก็บอกตำรวจที่มาตั้งจุดตรวจแบบ
ทำไม่ได้
จุดรอทำไม่ได้
แต่ถ้าเขาถามว่าถ้าเขาสงสัยว่าทำไม่ได้ขอดูหน่อยได้ไหมว่าคุณมีใบอนุญาตในการตั้งจุดตรวจจริงไหม
อ่าบางแยกอะไรอย่างง่ายๆแถวแยกเกษตรแถวหน้าธกสสำนักงานใหญ่มีตำรวจอยู่สองนายยืนคอยเรียกมอเตอร์ไซค์อยู่
จุดสกัด
ผมจะบอกว่าขอดูใบอนุญาตตั้งจุดสกัดได้ไหม
ผมว่าน่าจะได้
ผมว่าน่าจะต้องได้เลยนะเพราะ
แล้วสองนายนั้นต้องมีนายหนึ่งเป็นชั้นสัญญาบัตรด้วยใช่ไหมอาจารย์
ต้องมีชั้นสัญญาบัตรจะเป็นจ่าเจออะไรมาเที่ยวเรียกไม่ได้เว้นไว้แต่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าจำเป็นอาจารย์เช่นมีพฤติการมาเลยมีผู้ลงผู้ร้าย หลบหนี
เขาจะจับคุณนะ
เขาจะจับเลยนะอย่างนี้เป็นอีกเรื่องแต่อยู่ๆมาสองคนแล้วก็หลบหลบซ่อนๆแอบแล้วก็ขอดูแอบขอดูผิด
ผมไม่ให้ดูได้ไหมอาจารย์
แล้วเป็นระเบียบ ได้
ผมบอกว่าคุณไปเอาสัญญาบัตรมาขอดูผมไม่ให้ดู
ก็มันเป็นระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขากำหนดไว้ชัดเจนว่า
อืม
นอกเหนือจากนี้เขาใช้คำอย่างนี้เลยนะอาจารย์ทำไม่ได้โดยเด็ดขาด
อืม
เพราะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใคร เรียกผมแล้วผมดูแล้วหนึ่งไม่มีป้ายบอกชัดเจนไม่มีไฟบอกไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเบอร์โทรศัพท์ของผู้อนุมัติคือใครยังไงแล้วดูท่าทางไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจ ว่ามันมีคนปลอมเป็นตำรวจมาหรือเปล่าผมก็มีสิทธิ์ไหมเวลาเขาขอดูใบขับขี่ผม
อืม อ่ะ
ก็หยิบใบขับขี่แล้วบอกผมขอโทษนะครับผมขอดูใบอนุญาตในการตรวจในการตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดของคุณหน่อยได้ไหม
ครับ
อย่างนี้ได้ใช่ไหม
ผมว่าได้
เขาขอเราเราก็ขอเขาดูเขา
ก็ต้องขอได้เพราะระเบียบเขาชัดเจนเหมือนที่ผมบอกนอกเหนือจากนี้ เขาห้ามเพราะมันมีพฤติการในลักษณะที่ตำรวจบินไปทำมาหากินกันแบบนี้ แล้วเสียหายต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คราวนี้แต่เดิมเนี่ยคนเขาบอกว่าเฮ้ยถ่ายตำรวจไม่ได้แต่ว่ามันมีคำสั่งออกมาแล้วมีระเบียบออกมาแล้วว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะถ่ายตำรวจได้เพราะฉะนั้นพอประชาชนถ่ายตำรวจตำรวจถ่ายประชาชนบ้างได้ไหม
นะ โอ้โหผมว่าดีมากเลยอาจารย์มันตรวจกันไปตรวจกันมาเป็นการถ่วงดุล
ในคลิปเมื่อกี้ตำรวจก็ถ่าย
ทายและการที่นายคนนี้ทำเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะแม้ว่าข้อมูลบางเรื่องข้อกฎหมายอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้าง
อืม
แต่มันทำให้เกิดความระมัดระวังซึ่งกันและกันนะอาจารย์ว่า
อืม
ตำรวจต่อไปจะไปทำอะไรสเปะสปะเอ้ยประชาชนเขาตรวจสอบนะเว้ย
อืม
อืม
แล้วถ้าผิดกฎหมายเผลอๆติดคุกนะเว้ย
อืม อย่างนี้ก็หากินยากสิตำรวจ
เอ้าอาจารย์
อ้าวก็
ตำรวจเขาไม่ได้มีหน้าที่ไว้หากินนะอาจารย์
ตำรวจเขามาดูแลพิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่มาหากินนะจ๊ะ
แล้วทุกวันนี้มีตำรวจหากินไหม อ้าวทำไมเงียบไปหมดเลยล่ะไม่มีก็ปฏิเสธมาสิ
มีไหมอาจารย์ ผมไม่ค่อยได้คลุกคลีวงการตำรวจเท่าไหร่
อ้าวถ้างั้นวันนี้เราถอนพิษลาท่านผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ